เปิดร้านสักไม่อยากเจ๊ง ห้ามลืมสามเรื่องนี้ ใครไม่อยากเจ๊งนะคะ ฟังคลิปนี้ การเปิดร้านสักนะ มันก็คือการทำธุรกิจอย่างหนึ่งเหมือนกัน และทีนี้การทำธุรกิจจะไม่แยกบัญชีไม่ได้ เข้าสู่ข้อหนึ่งเลยนะคะ ข้อหนึ่งก็คือว่าเราต้องแยกบัญชีธุรกิจอย่างชัดเจน คือบางทีอ่ะพอตอนที่เราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการทำธุรกิจอย่างเงี้ย บางทีเราจะชอบเอาเงินทุกส่วนมารวมกันหมดเลยเว้ย ตัวมิมเองมิมก็เป็น มิมจะชอบเป็น มิมเพิ่งจะมารู้ช่วงหลังๆนี้เองว่าจริงๆแล้วมันจะต้องแยกกันอย่างชัดเจน มิมเคยไปดูช่องเอ่อคนที่แปลหนังสือ แปลหนังสือเล่มนี้ เล่มนี้ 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 เล่ม เล่มนี้ เนี่ยสองเล่มนี้เนี่ย คนที่แปลหนังสือสองเล่มเนี้ยเขาเป็นโค้ชการเงิน มิมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร มิมก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าใครจะถามชื่อว่าชื่ออะไรก็ถามมาในแชทส่วนตัวแล้วกัน เดี๋ยวมิมจะหาแล้วก็จะตอบไปในแชทส่วนตัวนะ คือมิมจำชื่อไม่ได้ ทีเนี้ยมิมเคยเข้าไปดูในช่องของเขา เขาเป็นคนแปลหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูกนะคะ ทีเนี้ยเขาบอกว่าการทำธุรกิจอ่ะมันจะต้องแยกบัญชีกันอย่างชัดเจน เพราะว่าถ้าเราไม่แยกบัญชีอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะดึงเงินออกมาใช้มั่ว บางทีมันคือเงินที่เราจะต้องเอาไว้ใช้เกี่ยวกับในร้าน ซื้อของจ่ายค่าน้ำค่าไฟของที่ร้านอย่างเงี้ย เราก็ดึงออกมาใช้แบบไปกินนู่นไปให้ลูกไปโรงเรียนไปช้อปปิ้งส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เงินอ่ะมันมั่ว และมันไม่รู้เลยว่าเงินอ่ะมันได้เท่าไหร่ มันจ่ายเท่าไหร่ มันมีรายรับเท่าไหร่ มันมีรายจ่ายเท่าไหร่ มันจะต้องคำนวณยังไง ซึ่งเราคำนวณไม่ถูกเลย เพราะว่าเงินแม่งมั่วไปหมดเลย เราใช้แค่บัญชีเดียวไง เราจะต้องแยกบัญชีกันอย่างชัดเจน เข้าสู่ข้อที่สองเลยก็คือว่าเราจะต้องรู้รายรับรายจ่ายแบบชัดเจน เป็นตัวเลขชัดเจนเลยนะ ไม่ใช่คิดแบบว่าเดือนนี้เอ่อ สามหมื่นกว่าบาท เออ หรือว่าสี่หมื่นวะ หรือประมาณสี่หมื่นกว่าบาท หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ เราจะต้องรู้มันอย่างชัดเจนเลยว่ารายรับเดือนนี้เท่าไหร่ สี่หมื่นห้าพัน รายจ่ายจ่ายเท่าไหร่ หมื่นห้าพัน หรืออะไรเงี้ย เราจะได้คำนวณได้ว่ารายรับมันน้อยเกินไป หรือรายจ่ายมันมากเกินไป เพราะบางทีอ่ะรายจ่ายมันอาจจะมากเกินไปโดยการที่บางทีเอ่อเราอาจจะใช้อะไรเปลืองสักอย่างนึง เช่นแบบบางทีอาจจะมีการค่าน้ำมากเกินไป หรือบางทีอาจจะแบบใช้ไฟเยอะเกินไป ไม่ได้ประหยัดไฟอะไรเงี้ย เราจะได้รู้ว่ามันมาจากจุดไหน ไม่งั้นน่ะ ถ้าสมมติว่ารายรับก็ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> รายจ่ายก็ไม่รู้เรื่องเลย โดยการที่มองภาพไม่ออกเลยว่ารายรับกับรายจ่ายอะไรมันมากกว่ากัน อะไรมันเกินสมดุลอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ธุรกิจเรามันไม่มั่นคงก็ได้นะ เพราะว่าเราถ้าเราไม่มีตัวเลขอย่างชัดเจนน่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเดือนเดือนนึงอ่ะเราจ่ายไปเท่าไหร่ แล้วเราจ่ายไปกับอะไรบ้าง มันคุ้มทุนไหมบางที เช่น เอ่อ ภาพภาพหนึ่ง ถ้าสมมติเราคำนวณเป็นภาพแล้วกันเป็นภาพงานสักอะนะ ถ้าสมมติว่าภาพภาพหนึ่งเราทำแล้วเราใช้ต้นทุนเต็มหลังเนี่ย เราใช้ค่าหมึกค่าสีนู่นนี่นั่นไปประมาณสักสมมุติ ห้าาพัน แล้วถ้าเราเป็นช่างที่มือใหม่ และเราก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าต้นทุนอ่ะมันเท่าไหร่ เราก็เลยคำนวณไม่ถูกบางทีเราอาจจะเป็นมือใหม่แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะคำนวณยังไงดี เราก็เลยตีไปซะประมาณ ห้าพัน มันกลายเป็นว่ารายรับกับรายจ่ายมันก็เท่ากันดีวะอย่างนั้นอ่ะเราจะต้องรู้ก่อนว่าภาพภาพหนึ่งอ่ะเราจะต้องได้กำไรเท่าไหร่ ชั่วโมงนึงเราทำงานเนี่ยเราได้เท่าไหร่ เดือนนึงเราทำงานเนี่ยเราทำงานกี่ชั่วโมง แล้วเราได้เท่าไหร่ในหนึ่งชั่วโมง ไม่ใช่แบบว่าทำแม่งไปอย่างนั้นน่ะทำ ทำแม่งไปอย่างนั้นน่ะก็ไม่รู้ว่าเดือนเดือนนึงก็อ๋อสักประมาณสักประมาณสิบภาพเออในสิบภาพก็สักประมาณภาพละสี่ชั่วโมงเอ่อก็ก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองรายได้ชั่วโมงละเท่าไหร่ก็ก็สักไปอย่างนั้นแหละอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้นะเว้ยขนาดที่เราทำงานเซเว่นน่ะเราทำงานเอ่อเงินเดือนเนี่ยเรายังรู้เลยว่ารายได้ตกชั่วโมงเราเนี่ยชั่วโมงละเท่าไหร่เราจะต้องรู้รายได้ตัวเองก่อนเพราะบางทีถ้าเราไม่รู้รายได้ตัวเองเราจะใช้เวลาไปกับอะไรที่มันไม่สมควรเช่นบางทีสมมติว่าตัวมิมเองน่ะมิมตีราคาชั่วโมงของตัวเองสักประมาณสมมุติว่าเอ่อ หนึ่งพัน บาทอย่างเงี้ยสมมุติว่าราคาชั่วโมงของมิมเนี่ยชั่วโมงละ หนึ่งพัน บาทมิมก็จะดูแล้วว่าอะไรที่มันไม่สมควรทำเช่นบางทีเอ่อ การทำความสะอาดบ้านการทำความสะอาดบ้านเนี่ยบางทีใช้ระยะเวลาทำประมาณสักสามชั่วโมงกว่าที่จะทำเสร็จทั้งห้องสักประมาณสามชั่วโมงกว่าถ้าสมมติว่ามิมเอาระยะเวลาของเราเองเนี่ยไปทำความสะอาดในระยะเวลาสามชั่วโมงก็เท่ากับว่าเราเสียไปแล้ว สามพัน เพราะว่าชั่วโมงละ หนึ่งพัน บาทก็เท่ากับว่า สามพัน บาทเป็นสามชั่วโมงใช่ไหมเราจะได้รู้ว่าอ๋อ สามพัน เนี่ยมันคือระยะเวลาของเรานะและเราไปดูว่ามีใครที่เขารับจ้างทำด้านด้านนั้นที่ราคาถูกกว่าเราไหมตัวเราเองถ้าเราไปทำ สามพัน บาทแต่มิมีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้มิมเขาคิดราคาประมาณ สี่ร้อยถึงแปดร้อย บาท สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาทแล้วแต่เพราะว่าบางทีก็แบบว่ามีการทำความสะอาดอะไรเยอะแยะมากมายก็แล้วแต่เอเจนต์ที่เขาส่งมาหรืออะไรก็จะราคาประมาณนี้ประมาณ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาทมันกลายเป็นว่าพอมิมรู้ราคาของตัวเองแล้วเนี่ยมิมก็จะไม่เอาเวลาไปทำอะไรที่มันราคาต่ำกว่าถ้าสมมุติว่าเราจ้างแม่บ้านห้าร้อยบาทนั่นเท่ากับว่าเราก็ save เวลาของตัวเองเพราะว่าถ้าเราไปทำเองเนี่ยเราจ่าย สามพัน ใช่ไหมตามทันไหมเนี่ยถ้าเราไปทำเองเราจ่าย สามพัน เพราะว่าชั่วโมงการทำงานของเรามันชั่วโมงละ หนึ่งพัน แต่ว่าถ้ามีแม่บ้านมาทำเนี่ยเราจ่ายให้เขาแค่ห้าร้อยเราจะได้รู้ว่าราคาของชั่วโมงเราเนี่ยมันราคาเท่าไหร่อ่ะข้อที่สามนะคะอัปเดตการตลาดอยู่ตลอดเวลาการทำธุรกิจเนี่ยการทำร้านสักมันก็คือการทำธุรกิจใช่ไหมเราจะต้องมีการตลาดการตลาดสมัยเนี้ยมันไวมากมันไปไวมากซึ่งตอนแรกเมื่อประมาณที่มิมเปิดเพจแรกๆเนี่ยประมาณกี่ปีสองปีที่แล้วการตลาดอ่ะแม่งยังดูไม่ยุ่งยากขนาดนี้นะเว้ยการทำเพจมันก็ยังมีอะไรที่ง่ายที่มันเข้าถึงง่ายที่แบบว่าเออคนเจอโพสต์เราง่ายการเอ่อปฏิสัมพันธ์ engagement ก็ยังสูงอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยพอระยะเวลามันผ่านมาแม่งอัปเดตไปเรื่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีกฎนู่นกฎนี้กฎนั้นมีการเข้าถึงลดลงมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราจะต้องพยายามอัปเดตอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่อัปเดตอ่ะเราจะไม่รู้เลยว่า เราจะต้องทำยังไงให้คนเขามาเข้าถึงโพสต์เราเพราะบางทีแม่งก็มีนะเว้ยที่มิมก็ไม่ได้อัปเดตเหมือนกันบางทีมิมก็แบบขี้เกียจไปดู <laughs> ขี้เกียจไปตามเพราะว่าเราจะต้องดูหลังบ้านด้วยว่าตรงนี้มันเป็นยังไงตรงนั้นมันเป็นยังไงโพสต์นี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยบางทีมิมก็ไม่อัปเดตคือนานเหมือนกันอะขี้เกียจดูแล้วก็คือทำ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 ไปมันกลายเป็นว่าบางทีเพจมิมแม่งก็การเข้าถึงน้อยเหมือนกันนะเว้ยแบบทั้ง YouTube ทั้ง TikTok อย่างเงี้ยบางทีแม่งก็การเข้าถึงน้อยเหมือนกันนะเว้ยมิมก็เลยเข้าไปดูว่าอ๋อมันมีอะไรตรงนี้มันเปลี่ยนใหม่นะเราจะต้องไปทำตรงนู้นนะไปลงรีวบ้างไปลงอะไรบ้างอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ทำใส่ตรงนู้นใส่ตรงนี้เลยเอ่อการเข้าถึงมันก็จะน้อยนะอะไรเงี้ยคือเราจะต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลาแล้วการที่ทำหลายๆช่องทางเนี่ยมันก็จะมีกฎเกณฑ์ของเขาแต่ละช่องทางซึ่งมันไม่เหมือนกันเราก็จะต้องอัปเดตเป็นช่องทางนะคะแล้วเราก็จะต้องรู้ด้วยว่าลูกค้าเราอ่ะอยู่ตรงไหนเราจะต้องตามไปทุกๆช่องทางนะไม่ใช่ว่าบางคนทักมาบอกมิมว่าเออเขาจะมาเรียนการตลาดกับมิมเพราะว่ามิมมีคอร์สปั้นช่างสักจับเงินล้านจากการทำเพจใช่ไหมและทีนี้เขาอยากมาเรียนการตลาดกับมิมเขาก็ถามมิมว่าเออมิมก็ถามเขาว่าทุกวันนี้ทำการตลาดยังไงบ้างทำการตลาดไปในช่องทางไหนบ้างเพราะว่าคอร์สเนี้ยมิมก็อยากจะดูว่ามันจะตอบโจทย์หรือเปล่าถ้าคุณเป็นคนที่มีผู้ติดตามเยอะอยู่แล้วทำเป็นอยู่แล้วอย่างเงี้ยคอร์สเนี้ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะว่าคอร์สเนี้ยมันสำหรับมือใหม่มิมก็เลยถามเขาว่าแล้วคุณน่ะทำการตลาดยังไงบ้างเขาบอกว่าเขาทำการตลาดบน story อย่างเดียวเลยโพส story อย่างเดียวเลยคือโพส story ไม่ได้โพสอะไรหน้าเฟซไม่ได้โพสหน้าเพจไม่ได้ทำเอ่อ YouTube ไม่ได้ทำ TikTok ไม่ได้มี Twitter ไม่ได้มีอะไรเลยทำ story อย่างเดียวมิมก็เลยแบบตกใจมากอ่ะคือแบบฮะ <laughs> คือ คือ หน้าจริงๆเลยนะหน้าจริงๆตอนนั้นเลยคือแบบฮะ ทำ story อย่างเดียวด้วยนะคือแบบลูกค้าอยู่ใน story เหรอเนี่ยคือแบบเอาจริงๆอ่ะคือพอตอนที่เราโพส story เราจะสามารถดูแล้วรู้ได้ว่ากี่คนที่ดู story เราใช่ปะมันไม่มีทางที่ว่าเราโพส story แล้วคนจะเข้าถึงแบบมาเห็น story เราประมาณแบบหมื่นคนแสนคนอะไรเงี้ยมันแทบจะไม่มีทางเลยนะและคุณทำแค่ story อย่างเดียวเนี่ยมันเพียงพอเหรอเพราะว่าบางทีขนาดมิมเองเนี่ยมิมทำแบบโอ้โหสามสี่ห้าช่องทางเนี่ยเอาการเข้าถึงมารวมๆกันเนี่ยแม่งก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่เพราะบางทีมันก็จะต้องแบบถ้าเอ่อการเข้าถึงเยอะๆก็คือเป็นล้านใช่ไหมบางทีอ่ะกว่าที่มิมจะไปแตะหลักล้านเนี่ยการเข้าถึงไปถึงหลักล้านเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยนะแล้วคุณทำแค่ story อย่างเดียวเนี่ยมีคนเห็น story แบบยี่สิบ สามสิบคนสามร้อยคนมันพอเหรอวะ <laughs> คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าเราอยู่ที่ไหนแล้วเราจะต้องอัปเดตตลอดเวลาบางทีช่วงเนี้ยลูกค้าเขาไป TikTok อย่างเงี้ยเราก็ไป TikTok ให้มันเยอะหน่อยบางทีอ่ะลูกค้าเราอยู่ใน Twitter ช่วงนี้ Twitter ดังอ่ะเราก็ไป Twitter เยอะหน่อยแต่ Twitter น่าจะแบบไม่ไม่รอดแล้ว <laughs> น่าจะไม่รอดแล้วเราก็ตามกระแสว่าเขาไปทางไหนเราก็ให้เราไปทำทางนั้นนะคะอ่ะโอเคเปิดร้านสักไม่อยากเจ๊งห้ามลืมส สาม เรื่องนี้นะคะ อย่างแรกคือแยกบัญชีธุรกิจอย่างชัดเจน ข้อที่สอง รายรับรายจ่ายต้องมีตัวเลขชัดเจน ข้อที่สาม อัปเดตการตลาดอยู่ตลอดเวลา ถ้าใครทำร้านสักนะ จะต้องเอาสามข้อนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ เพราะว่ามิมเชื่อเลยว่าหลายๆคนอาจจะแบบไม่เคยอัปเดตการตลาดเลย หรือว่ารายรับรายจ่ายไม่เคยรู้เลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ เราจะต้องรู้เพราะว่าถ้าเราต้องการทำแบบขยับขยายให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตอย่างเงี้ย เราจะต้องรู้ว่ารายรับรายจ่ายเราเท่าไหร่ แล้วมีการใช้อะไรเกินออกไปบ้าง เช่นลองคิดถึงภาพ ถ้าสมมติว่าเราเอ่อคิดถึงภาพบริษัท เช่นเอ่อบริษัทอะไรดี Apple และกันบริษัทโทรศัพท์อะถ้าเขาไม่รู้เลยว่าแบบรายรับรายจ่ายของเขาเท่าไหร่ก็คือเขาคิดราคามั่วเลยโทรศัพท์ทำออกมาโทรศัพท์เครื่องนึงเอ่อเท่าไหร่ดีอะแสนหนึ่งห้าหมื่นพันหนึ่งสองพันหรืออะไรเงี้ยทั้งๆที่เขาไม่รู้เลยว่าต้นทุนอะของการทำโทรศัพท์เครื่องนึงเท่าไหร่ต้นทุนพนักงานรวมทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันจะคำนวณออกมาไม่ได้เลยว่าอะไรมันคือจุดบอดนะคะแล้วก็ใครที่อยาก shortcut นะไม่อยากจะอัปเดตการตลาดเองรู้สึกว่าทำไม่ได้งงสับสนอัพไม่ถูกไม่รู้จะไปทางไหน low-tech ทำไม่เป็นใครที่ไม่เคยทำรายรับรายจ่ายเลยทำไม่เป็นไม่รู้จะคำนวณยังไงใครที่ไม่รู้จะแยกบัญชียังไงอะไรยังไงนะคะมิมมีคอร์สปั้นช่างสักจับเงินล้านจากการทำเพจคอร์สนี้มิมจะมา shortcut เลยว่าคุณจะต้องทำอะไรการตลาดเริ่มจากอะไรจะต้องไปทางไหนจะต้องอัปเดตยังไงจะต้องมีรายรับมีรายจ่ายยังไงวางแผนเกษียณว่ายังไงคอร์สเนี่ยมิมทำไปถึงขนาดที่แบบว่าเอ่อสอนวางแผนเกษียณเลยนะใครหลายๆคนอาจจะไม่เคยคิดถึงเรื่องการวางแผนเกษียณมิมก็จะไม่อธิบายในคลิปนี้ละกันเพราะว่ามันจะอีกนานมากเลยก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมมาดูละกันว่าการวางแผนเกษียณคืออะไรแต่ถ้าใครอยากจะ shortcut นะว่าทำยังไงการวางแผนเกษียณคืออะไรทำงานยังไงให้เราทำแค่ถึงในระยะเวลาหนึ่งไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิตเนี่ยเราจะมีเป้าหมายยังไงเราจะต้องมี mindset ยังไงนะคะคอร์สนี้ตอบโจทย์มากคอร์สนี้จะทำให้คุณจับเงินล้านได้เร็วขึ้น